สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy กับบรรยากาศรอบบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง มามื้อใดก็พามาเบิ่งแต่เลาะบ้านนี่แหละค่ะ ชีวิตคนติดดินเนาะค่ะเนาะ ชมต้นโอลีฟค่ะพี่น้อง อันนี้ Ammy ดัดเองค่ะ เป็นต้นไม้สวยงามเนาะค่ะเนาะ ตอนเขายังอ่อนเขาก็ดัดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบัดใหญ่มามันก็ยืดออกค่ะพี่น้อง จั่งกิ่งนี่เนาะค่ะเนาะ มื้อก่อนดัดกิ่งนี่แต่ว่าหักไป เดี๋ยวรอให้เขาเกิดใหม่ก่อนจ้ะ จั่งสิดัดอีก เดี๋ยว Ammy ก็สิหาเก็บเลาะบ้านกับต้นไม้แล้วก็มาดัดแปลงเอา ต้นหมากพริกต้นเก่าค่ะ บ่รู้สิรอดหรือเปล่าปีนี้เนาะ เอาออกมานอกบ้านแล้วจ้ะ เอาออกมาตากแดด บรรยากาศรอบบ้านก็เขียวขจีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ หญ้าก็ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเลิกงานค่ะ มื้อนี้ไปทำความสะอาดมา Ammy ก็หิวข้าวค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพามาเก็บผัก เก็บหญ้าคือเก่าค่ะพี่น้อง พามาชมเชอร์รี่พร้อมจ้ะ เชอร์รี่ Ammy ติดลูกแล้วเด้อพี่น้อง ดกคัก แต่บ่รู้สิรอดให้หรือเปล่า หน้าฮ้อนนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นั่น เต็มอยู่นั่น เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆ ปีใดก็พาแต่มาเบิ่งต้นอันเชอร์รี่ค่ะ ภูมิใจหลายเนาะ กำลังแตกหมากค่ะพี่น้อง สิเข้าเดือนพฤษภาแล้วค่ะ ปลายเดือนเมษาแล้ว พฤษภากำลังเบ่งบานเลยค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รอชมกันต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ดูนะคะ ใบผักสะระแหน่ ต้นสูงสูงพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง สูงคัก จักสิเฮ็ดหยังกินอ่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กะถิ่ม บ่ได้กินกะเอาไว้ชมเชยกะมีแฮงค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง เมื่อกี้นี่เก็บผักไว้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เก็บใบอันเขาเอิ้นอีหยัง ผักชีพี่น้อง มาเมื่อใดกะสิเบื่อแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่า Ammy กะถ่ายแต่แนวเก่าเนาะ ผู้ใดมักเบิ่งกะเบิ่งไปนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งการเปลี่ยนแปลงว่าเขาสิออกลูกให้บ่เนาะ จ่งไว้กินค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นน้อยก็เกิดใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้แล้ว ปลูกแซมไว้แล้ว นั่นเด้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะ ต้นน้อยๆ นี่พี่น้อง สองสามต้น นั่นก็สองต้น ทางนี้ก็มีพี่น้อง เอามาอ้างก่อน อ้างคนปลูกผักคือกันเนาะ นี่สองต้นค่ะพี่น้อง ฝังเม็ดมันไว้ก็เลยเกิดค่ะ ฝนตกมาแล้วนี่ มาเก็บผัก เก็บผักพี่น้อง นี่เก็บได้หน่อยนึงแล้วเมื่อกี้นี้ว่าสิกินตำถั่วพี่น้อง โอ้ย ตำแตง เว้าผิด ขอโทษขออภัย เก็บสลัดพี่น้อง มะลิใบมันเมื่อกี้นี่ ก็เลยว่าสิ โอ้ย งามหลาย ผักสลัด Ammy ก็เลยอยากให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำพี่น้องนะ ผักสลัดอันนี้บ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อน ปลูกสองสามสายพันธุ์เนาะพี่น้อง อันนี้เด็ดไปแล้ว เดี๋ยวเด็ดไปเขากินกันเหลือแต่ยอดก็ให้เขาป่งใหม่ แต่ว่าต้นอันนี้เดี๋ยวมันสิเฒ่าพี่น้อง เดี๋ยว Ammy สิตัดไปกินเลย เพราะว่ามันพอกินแล้ว เดี๋ยวจึงปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เมื่อก่อนนั้นไปซื้อมาแล้วพี่น้อง ปลูกเสริมอีกหกต้น เดี๋ยวตัดชุดนี้ไปก็กินชุดนี้แล้วก็สิหาซื้อมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย เอาต้นงามๆ ต้นอวบๆ นี่พี่น้อง ตัดต้นนี้ละ ตัดเลยพี่น้อง มัน นี่ก็เดี๋ยวสิไปให้ไก่พี่น้อง เด็ดไปให้ไก่ใบแก่มัน ส่วน Ammy ก็สิกินใบอ่อนๆ ดอกอุปุอยู่พี่น้อง โอ้ กินเมี่ยงปลาเมี่ยงหมูสามชั้นคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้แล้วหนึ่งหัวค่ะ สลัด Ammy โอเค ได้แล้วมื้อนี้ พุ้นผักกุ้ยช่ายก็กำลังเกิดพี่น้อง โอ้ย กุ้ยช่ายก็เดี๋ยวสิดองอยู่พี่น้อง ส่วนกระถินพี่น้อง กระถินกำลังสิแตกตาพี่น้อง ตัดกิ่งเขาออกแล้ว เหลือสามสี่กิ่งนี่ล่ะ ก็มีส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเอาเก็บกุ้ยช่ายไปกินกับตำแตงก่อนนะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชม Ammy เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ว่ากัน บางคนก็เม้นมาว่าเว้าหลายนะ รำคาญเพิ่นว่า ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมคลิปนำกันเนาะ ก็เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> ชีวิตบ้านๆ เนาะ เฮ็ดคลิปก็บ่มีคอนเทนต์ค่ะ เฮ็ดไปเนาะ คลายเครียดค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักเบิ่งก็เบิ่ง บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง คือว่านั่นล่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะมากินตำแตงนำกันพี่น้อง เดี๋ยวตำเสร็จสิพามาชมเด้อค่ะเด้อ จักหน่อย ขอบคุณหลายๆ จ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หั่นแตงเตรียมไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิมาตำแตงกันจ้ะ บักพริก บ่มีพริกสด ใส่พริกแห้งเนาะค่ะ กระเทียม แล้วก็มีเส้นขนมจีนที่เดี๋ยวจะตำซั่วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นดอกอาร์ติโชกค่ะพี่น้อง อาร์ติโชกดอง Ammy มักกินเนาะจ้ะเนาะ นี่ เขาเจ้าย่างแล้วก็ดอง ไปหามาลองชิมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคยกิน กินกับตำซั่ว ตำป่า ตำอีหยังแทนกันได้ แล้วก็มีพวกแตงกวาดอง อีหยังดองนะแม่ ของดอง Ammy มักกินอยู่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวจะมากินนำกันพี่น้อง ขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ตำแตงหรือว่าตำซั่วของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ สีสันหน้าตาก็อาจจะบ่สวยงามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ประดงประดับด้วยดอกไม้แล้วก็ผักสวนครัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ดอกอาร์ติโชกดองค่ะพี่น้อง ดอกอาร์ติโชกดอง แล้วก็อันนี้เป็นหัวหอมดองเนาะค่ะเนาะ ใบ เขาเอิ้นอีหยังนี่ ใบกุ้ยช่ายเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลงดอกกุหลาบค่ะพี่น้อง เพื่อความสวยงาม แล้วก็กินพร้อมเด้พี่น้อง กินฮอดดอกกุหลาบอย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ เป็นวิตามินอีกอย่างหนึ่งค่ะ Ammy คิดว่าเนาะค่ะเนาะ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ บ่ว่ากันพี่น้อง อะ กินตามมีตามเกิดค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า